ทุนจีนกว้านซื้อคอนโดใจกลางเมือง และเปลี่ยนให้เป็นโรงแรมเถื่อน กฎหมายบอกคอนโดห้ามต่างชาติถือครองเกิน 49% วงในอสังหาคอนเฟิร์ม ไม่เกิน 49% จริง แต่ที่เหลือคือโนมินี ถ้าปล่อยไว้แบบนี้ คอนโดไทยเตรียมล่มสลายกลายเป็นของจีน กลายเป็นประเด็นที่สังคมกำลังจับตาในตอนนี้ เมื่อเพจดังอย่างดราม่าแอดดิกแฉว่าเจอตู้ปริศนาโผล่ว่อนกรุงเทพอยู่หน้าร้านส้มตำบ้าง วินมอไซค์บ้าง หรือแม้แต่แขวนกับต้นไม้ก็มี และทั้งหมดนั้นไม่ใช่ตู้สมบัติ แต่คือกล่องนิรภัยที่เอาไว้เก็บคีย์การ์ดคอนโด ซึ่งตู้พวกนี้คือมุกใหม่ของคนจีน ที่กว้านซื้อคอนโดมาปล่อยเช่ารายวันผ่าน Airbnb แพลตฟอร์มที่ให้นักเดินทาง ค้นหาและจองห้องพักระยะสั้นได้จากทั่วทุกมุมโลก วิธีการก็คือ พอลูกค้าตกลงเช่าห้องเรียบร้อย เจ้าของก็จะเอาคีย์การ์ดไปหย่อนที่ตู้ ซึ่งจะอยู่ห่างจากคอนโดไม่เกิน100 เมตร แถมการเช่าคอนโดรายวัน มีค่าใช้จ่ายที่ถูกกว่าการเช่าโรงแรม เพราะมันเป็นการปล่อยเช่าเถื่อน โดยไม่ได้รับความคุ้มครองทางกฎหมาย จากปกติแล้ว อาคารที่สามารถปล่อยเช่ารายวันได้ จะต้องจดทะเบียนขออนุญาตประกอบธุรกิจโรงแรมก่อน นี่เลยเป็นที่มาของการแอบเอาตู้ใส่คีย์การ์ดแล้วไปซ่อนตามที่ต่างๆ อีกปัญหาที่ตามมาคือลูกบ้านในคอนโดต้องมารับกรรม จากพฤติกรรมแย่ๆของนักท่องเที่ยวที่แอบมาเช่า อย่างเคสฝรั่งครั้งที่เข้ามาพักระยะสั้น แล้วหยิบถังดับเพลิงไปไล่ทุบประตูห้องคนอื่น แถมลูกบ้านยังแฉเพิ่มอีกว่าคอนโดเคสล่าสุดนี้มีคนจีนเป็นเจ้าของหลายร้อยห้อง และปล่อยเช่าจนเปลี่ยนคอนโดให้กลายเป็นโรงแรมไปโดยปริยาย แน่นอนพฤติกรรมชวนปวดหัวของต่างชาติที่เกิดขึ้น ไม่ใช่เคสแรก เพราะก่อนหน้าก็มีแก๊งมั่วสุมสูบกัญชา หนักไปถึงขั้นทำร้ายรปภ.ก็มี ถามว่าปัญหาคนจีนกว้านซื้อคอนโดในไทยหนักข้อขนาดไหน คนวงในอย่างปูน ธนพัต ยิ้มสู้ กูรูด้านอสังหาริมทรัพย์ และเจ้าของแฟนเพจพ่อบ้านบ้าคอนโด ช่วยวิเคราะห์เอาไว้ เขาบอกว่าทุกวันนี้เส้นถนนรัชดาภิเษกและสถานีรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตเรลลิงคือทำเลที่มีคนจีนซื้อคอนโดมากที่สุดไปจนถึงใจกลางเมืองอย่างสุขุมวิทมักกะสันและห้วยขวาง ซึ่งกว่า 90% ถูกซื้อเพื่อมาปล่อยเช่าต่อ ส่วนคอนโดที่กำลังเป็นประเด็นแห่งนี้ นอกจากจะมีการปล่อยเช่ารายวันอย่างเอิกเกริกแล้ว ยังหนักข้อถึงขั้นกรรมการนิติบุคคลคอนโดก็ถูกชาวจีนยึดครองไปด้วย จากกรรมการทั้งหมด 9 คน มีคนจีน 3 คนกับคนไทยอีก 6 คน แถมลือกันว่าเป็นโนมินีที่คนจีนจัดตั้งขึ้นมา กูรูอสังหาคนเดิมคอนเฟิร์มอย่างคนวงในว่าคณะกรรมการชุดนี้ทำทุกอย่างเพื่ออำนวยความสะดวกให้ธุรกิจปล่อยเช่ารายวันของคนจีน เลยทำให้เสียงร้องเรียนของลูกบ้านคนอื่นโดนปัดไป
คราวนี้มันเกิดอะไรขึ้นเมื่อเกิดทำให้การตรวจทุกอย่างตัดตกเช่นจะเอาเซตสแกนออกทำทุกอย่างเอาออกอำนวยความสะดวกให้เขาเข้ารายวันให้ได้ที่สุดกลายเป็นความล่มสลายของคอนโดนี้ว่าลูกบ้านอยู่กันไม่ได้แล้วก็คือคอนโดที่ฝรั่งคลั่งอ่ะเพราะนี่คือเราเกิดเหตุการณ์ประวัติศาสตร์แล้ว
การกว้านซื้อคอนโดของชาวจีนไม่ได้เพิ่งจะเกิดขึ้น แต่มีมาสักพักใหญ่ๆแล้ว ข้อมูลจากศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์เมื่อปีที่แล้วระบุว่าต่างชาติที่ซื้อคอนโดมากที่สุดคือจีน รวมมูลค่ากว่า 20,000 ล้านบาท หันกลับไปมองกฎหมายไทยที่ระบุไว้ว่าคอนโด1โครงการ ต่างชาติจะถือครองกรรมสิทธิ์ห้องชุดได้ไม่เกิน 49% แต่ในความเป็นจริง มันมีหนทางหลบเลี่ยงกฎหมายได้อยู่ โดยทุนจีนจะสร้างนอมินีเอาไว้ทั้งที่เป็นบุคคลและรูปแบบบริษัทเพื่อกว้านซื้อห้องภายในคอนโดหนึ่งโครงการ ที่น่าเศร้าก็คือเราควบคุมการกว้านซื้อไม่ได้ เพราะคนจีนมีทุนหนาบวกกับบ้านเราไม่เคยกำหนดสิทธิ์ในการซื้อทำให้จะซื้อเท่าไหร่ก็ได้ ขอแค่สัดส่วนอย่าเกิน 49% อย่างที่บอกว่า 90% จีนซื้อมาปล่อยเช่าต่อ พอคอนโดกลายเป็นโรงแรมเถื่อนที่รวมนักท่องเที่ยวคุณภาพต่ำเอาไว้ เลยทำให้คนไทยที่ซื้อคอนโดเพื่อปล่อยเช่ารายปี หรือซื้อมาเก็งกำไรโดนหางเลขไปด้วย เพราะขายไม่ออกแถมยังปล่อยเช่าไม่ได้อีก
จริงๆแล้วคอนโดหนึ่งแท่งนะวันนี้เนี่ยมันมีบางแท่งแล้วด้วยซ้ำที่สัดส่วนต่างชาติ 49 ก็จริงแต่ไทยที่เหลือเนี่ยเป็นโนเป็นบางส่วนมันเลยทำให้การโหวตชนะและเลือกกรรมการขึ้นมากลายเป็นต่างชาติ และตอนนี้คือคนลงทุนน่ะเขาก็ปล่อยเช่าระยะยาวอย่างผมอะถ้าผมไปเจอคอนโดในเมืองที่มีการปล่อยเช่าระยะยาวและปนกับระยะสั้นแบบเนี้ยผมก็ไม่ happy ผมก็ไม่อยากจะซื้อแต่ตอนนี้มันเกิดเหตุการณ์ที่ว่าบางคนน่ะตรงๆนะสู้ไม่ได้ก็เข้าร่วมถูกไหม <laughs> ในเมื่อผมสู้ไม่ได้อ้าวผมไม่ได้อยู่เองนี่ก็ปล่อยเช่ารายปีทำไม
ที่น่ากังวลคือทางออกของคนที่ปล่อยเช่ารายปีหรือขายต่อไม่ได้ พวกเขาเลยต้องปรับตัวเปลี่ยนคอนโดให้เป็นห้องพักรายวันไปด้วย ซึ่งกูรูรายเดิมอธิบายปรากฏการณ์เหล่านี้ว่าคือพฤติกรรมที่เรียกว่าสู้ไม่ได้ก็เข้าร่วม ในมุมของนักลงทุนด้านอสังหามองว่า เรื่องนี้ไม่กระทบกับนักลงทุนรายย่อย เพราะพวกเขาก็แค่เปลี่ยนไปปล่อยเช่ารายวันเผลอๆอาจจะได้เงินมากกว่าเช่ารายปีด้วยซ้ำซึ่งภาพแบบนี้จะมีให้เห็นเยอะขึ้นเรื่อยๆ
ผมถามคุณง่ายๆว่าถ้าคุณเป็นเจ้าของห้องเช่าไม่ว่าคุณจะเป็นคนไทยคนจีนคุณจะเอารายเดือนหรือรายวันถ้าสมมุติว่าห้องนี้ปล่อยเช่ารายเดือนได้ 20,000 แต่ปล่อยเช่ารายวันได้ 2,000 แล้วไหนโครงการไหนต่อต้านไม่ได้เขาก็เข้าร่วมมาสมมติแท่งนี้ทุนจีนอยู่กันเยอะใช่ไหมเอาแม่งปล่อยเช่ารายวันเยอะเว้ยเฮ้ยกูปล่อยมั่งดีกว่าว่ะ
ปรากฏการณ์การแอบปล่อยเช่าที่เกิดขึ้นทำให้มีภาพคนแปลกหน้าลากกระเป๋าเดินทางเข้าออกตึกเป็นว่าเล่น ถามว่าจะไม่มีใครสังเกตเห็นเลยเหรอ โดยเฉพาะคนดูแลด่านแรกอย่างนิติบุคคลของคอนโด จากประสบการณ์ของเจ้าของแฟนเพจพ่อบ้านบ้าคอนโดมองว่า นิติบุคคลคอนโดหลายแห่งอ่อนแอ เพราะนิยมใช้เด็กจบใหม่เพื่อประหยัดต้นทุน พวกเขาเลยไม่กล้าเข้าไปจัดการ ทั้งที่กฎหมายก็บอกอยู่แล้วว่าเช่ารายวันไม่ได้ อีกเรื่องคือกรรมการนิติบุคคลของคอนโด บางที่ก็ถูกแต่งตั้งจากทุนจีน หรือยัดเงินใต้โต๊ะเพื่อให้นิติบุคคลมองข้ามเรื่องพวกนี้ไป อีกช่องโหว่รูใหญ่คือทุนจีนเหล่านี้เลี่ยงกฎหมายเก่ง อย่างเคสคอนโดที่เป็นประเด็นร้อนล่าสุด ตำรวจและเจ้าหน้าที่สำนักงานเขตลงพื้นที่ตรวจสอบ ก็ไม่พบว่ามีการแอบเช่ารายวัน เจอแต่สัญญาปล่อยเช่ารายปี ซึ่งกฎหมายอนุญาตให้ทำได้ แต่กูรูอสังหาอย่างปู่แฉให้เราฟังว่า นั่นเป็นสัญญาปลอมที่จีนเทาทำขึ้นมาหลอก เพราะความจริงพวกนี้อยู่แค่วันสองวัน หรือไม่เกิน1เดือนก็ออกแล้ว ปัญหาคือไม่มีใครตรวจสอบอย่างจริงจัง และความไม่จริงจังนี้เองที่ทำให้หลายคนกังวล เพราะถ้าจำกันได้ในยุครัฐบาลเศรษฐาทวีสิน เคยเสนอให้แก้กฎหมายการถือครองคอนโดของต่างชาติจาก 49% เป็น 75% และตอนนี้ก็อยู่ระหว่างดำเนินการ ตอนนี้ถือครองได้แค่ 49% ปัญหายังไม่หวาดไม่ไหว ทั้งการกว้านซื้อผ่านโนมินีหรือจะแอบปล่อยเช่ารายวัน ดูท่าแล้วถ้าเปลี่ยนมาเป็น 75% จริง ไม่อยากจะนึกถึงปัญหาที่ตามมาเลย ว่าจะยาวเป็นหางว่าวอีกแค่ไหน